สวัสดีครับผมแม่พี่น้องปองปายสุภูสคนกับสวัสดี FC ทุกท่านครับสวัสดียามเช้าครับอยู่ที่ บ้านผักแสงทองฟินแลนด์ครับทีมงาน อุบลสายัณต์ซาวด์1997 on tour 2ก็ได้มาฮอดจอดถึงตั้งแต่เมื่อวานนี้ครับช่วงบ่ายๆนะครับเนาะ ก็ทำการตั้งเวทีนะครับ ต่อเติมเวทีไลฟ์สด กลุ่มปิดนาริตะไลฟ์ครั้งที่122เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ครับทีมงานเราก็ มาถึงแต่เมื่อวานนะครับ ทำการ ตั้งเวทีเรียบร้อย เหลือแต่ ประดับไฟแสงสีนะครับ ต้องตั้งโค้งคางขึ้นไปอีกตั้งนั่งลานขึ้นไปอีกครับแล้วก็ ติดตั้งระบบไฟ นะครับนี่นะครับ เวทีก็ตั้งอยู่นี่ นะครับ ตั้งไปเรียบร้อยแล้วครับมาต่อเติมแต่ช่วงข้างหน้านี่ครับเพราะว่าเอาข้างหน้าออกช่วงมาเป็นงาน กินเลี้ยงวันเกิดเนาะก็ได้ ย่นเข้ามานะครับมองตั้งโต๊ะจีนนะครับ เหลืออีก แต่ ใส่แสง เข้าไปประดับไฟแสงสีเข้าไปครับผมนี่ครับ นะครับจอดีก็ตั้งไว้เรียบร้อย นะครับ ได้งอนนี้ไม่มี PA ด้านหน้านะครับมีแต่ มอนิเตอร์ครับจะใช้มอนิเตอร์นี่อย่างเดียวครับ เพราะว่าเอาเสียงออกจาก mix เราไปออก ทางไลฟ์สดนะครับเนาะ mix ที่ใช้ก็เป็นนะครับ ไมดาดนะครับใช้ไมดาดนะครับเนาะ นะครับแอม PA บริใส่ก็ใส่แต่ แอมขับมอนิเตอร์แค่นะครับ3ตัวแค่นะครับ ครับอาจารย์นักดนตรีนะครับ ก็จะเป็นนะครับนี่เบื้องด้านดังครับนะครับด้านหน้าเขาอย่างนะครับเนาะ นี่ครับแอมขับมอนิเตอร์ก็เป็น วอเทคครับไซเบอร์ 10Q ครับแล้วก็ SAE 1 ตัว นะครับ แล้วก็คอร์สที่ใช้ก็คอร์สมาเรนี่ครับมี2ตัวครับเตรียมไว้ เตรียมหามีปัญหาอย่างกับพ่อใดนี่นะครับ ทุกครั้งใช้ตัวเดียว เคยมีประสบการณ์นะครับมันดับเนาะครับเนาะ เราก็ต้องใช้2ตัวนะครับนี่มี2ตัวนะครับสบายครับ ไม้ที่ใช้ก็ไม้หลายตัวครับ มันนี้มีไม้11ตัวครับ อันนี้ก็ไม้11ตัวใช้ในวงนี้นะครับ มีหลายยี่ห้อเซนิเซอร์แน่ ชั่วแน่กิบแน่ครับมา แบบกันไปครับ แต่ถ้าผู้ได้มากไปนะครับ มาชม มอนิเตอร์ที่ใช้ก็เป็น มอนิเตอร์นักดนตรีก็เป็น DVK ครับมีอยู่ ฝั่งนี้มี4ฝั่งนั้นมี2นะกองมี1เป็น เท่าไหร่ล่ะ4 6 7นะครับ ด้านหน้าก็เป็น ตู้นีโอครับ4ตู้นะครับอันนี้เป็นตู้ของ บริษัทแสงทองฟินแลนด์ครับผมเอามาสอบย่ำก่อนผมบ่ทันมาครับ ผมสิมา ได้วันที่15ผมก็สิมาวันที่14นี่เป็นตู้ของบริษัทแสงทองฟินแลนด์นะครับด้วย ข้างหน้าก็แม่น ตู้ด้านหน้าเอามาใช้2ใบนี่บ่แม่น ตู้ PA นะครับด้วยเป็นตู้ไอ้ มอนิเตอร์ซื้อให้เพิ่นได้ยินเสียง คนร้องคนล่ำอยู่ข้างหน้านะครับเนาะนี่ ของบริษัทนี่ อันนี้ rack amp นะครับบริษัทครับเก็บครับเพราะว่าหาตังค์อีกก่อน งวดที่แล้วเป็น ใส่ PA เนาะครับเนาะใส่ PA ข้างตัวเบสข้างละ4ใบเสียงกลางข้างละ1ใบก็ใช้แอมนี่นะครับ ก็เก็บไว้นะครับเนาะนี่ครับ ระบบไฟกระติดไปตั้งแต่งวดที่แล้ว เดี๋ยวแต่พวกด้านหน้าก็ยัง ด้านหน้านะครับเนาะ ด้านหน้า เนาะ ด้านหน้าก็ยัง ไม่เสร็จครับทีมงานยังไม่ทันตื่นแล้วครับเด้อมาขึ้นเพิ่งซ้อมไป แต่2-3 ทุ่มนี่ครับ3 ทุ่มนะครับ ระบบ นี่นะครับระบบที่ใช้ในงานไลฟ์สดแต่ละครั้ง เวที แปลนไม่อัดนี่ เวทีสิหน่อยแต่ว่ามันยาวนะครับมันลึกนะครับ ใส่ ประมาณออกวงใหญ่พอได้ครับนี่ครับ นี่นะครับ ทีมงานตื่นแล้วก็สิมา ปรับไฟแสงนะครับ ระบบไฟนะครับป้ายไฟก็สิเช็คลงมาป้ายไฟแสงทองฟินแลนด์บ่ติดเหมือนนั้นน้อยหนึ่งตัวสุดท้ายนะครับเนาะตัว นี่ก็มี ระบบไฟนี่ นะครับ นี่ครับตู้โหลดหนึ่งอันนะครับอันนี้ dimmer ไฟครับแล้วก็ power plug แล้วก็ booster ไฟนะครับเนาะ ไฟยังหลายครับติดบ่มีหม่องติดครับเนี่ยไฟเหลือเพียบเลยไฟเฮา เดี๋ยวสิหาหม่องใส่มันได้เนาะครับเนาะ นี่นะครับระบบแสงสีเสียงของอุบลสายัณต์ซาวด์1997 on 2ใช้สำหรับ มือไล่ก็มีประมาณนี้ครับมีบ่หลายปานใดครับก็ใส่มันบ่มี PA นะครับเนาะก็ได้บ่ได้ใส่มันยังหลาย บางครั้งจะเป็นงานบางเทื่อเพิ่นสิงานพิเศษคืองานที่มีโต๊ะจีนเพิ่นก็ต้องสิให้ใส่ PA ข้างละ4ใบแน่ข้างละ2ใบแน่นะครับแล้วแต่งาน เพราะว่า งานไล่ก็บ่อยากได้ให้เสียงดังมากมายก็คือ แค่เอา ออกจากมิกผ่าน ไล่กลุ่มปิดไปนะครับให้ท่านผู้ ฟังผู้ชม ซื้อตั๋วกันเข้ามาแล้วก็ฟังเนาะ เสียงดีบ่ดีก็ติชมกันเข้ามาได้ครับเพราะว่า มันก็อยู่กับคนฟังเนาะครับเนาะบางคนมักแบบนี้มักบ่คือกัน ต่อเฮาก็เฮ็ดออกไปเป็น กลางๆนะครับระดับกลางนะครับ นี่ครับมื้อนี้ก็จะเป็นมื้อไลฟ์นาริตะไลฟ์ครั้งที่122เนาะครับเนาะประจำวันที่15กรกฎาคม2566ครับผม ช่วงพุ่นนะประมาณ 2-3 ทุ่มนะครับ2 ทุ่มพุ่นนะครับเริ่มได้เนาะ ครับทีมงานเราก็จะไป ต่อเติมนะนั่งร้านขึ้น เอาไฟใส่อีกความสว่างมันต้องหลายครับไหลสดมันต้องมีแสงสว่างใส่อีกครับ เพิ่มไฟสีนะครับ คอยรอติดตามชมนะครับใครผู้ใดว่าท่านซื้อตั๋วก็ซื้อกันเข้ามาครับที่เพจ นาริตะไลฟ์นะครับเนาะ ขอบคุณทุกคนครับที่รับชมคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสันต์ซาวด์ ชาแนลครับผมคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้นะครับเด้อเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ